เอาละครับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft Java หนึ่งจุดหกจุดห้า กันอีกเช่นเคยครับ จาก part ที่แล้ว <laughs> ที่เออ warp หนีมาเพราะยังไม่พร้อม คือที่ผมไม่จด waypoint ไว้เพราะว่าผมกลัวมันงับหัวผมเว้ย คือ Sea Serpent มันจะกระโดดงับหัวเราแล้วก็ถ้าเอ็นเออ เอ่ออัศวินมันมาไอ้นั่นอีกสมทบอีกผมก็ตาย ตายอย่างเดียววันนี้จะมาเตรียมของเพื่อไปสู้ครับ โอเคไปครับเตรียมของวันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพระอาทิตย์อยู่ไหนโอเคมันใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนเลยลูกธนูผมต้องเอาไปหมด ไม่หมดไม่หมดปิดเมาส์ก่อนนะครับของที่เราเอาไปเอาเอาหมูเวลาไม่ใช้เมาส์แล้วมันใส่ชุดเกราะเปลี่ยนดูเราจะไปประมาณนี้ครับไม่ถึงจะต้องกินนั่นน้ำยาของแร่งเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตายยังไม่มืดอีกเหรอถามว่าทำไมมีแกะที่บ้านไม่แปลกครับหัวมังกรจาก part ที่แล้วมันกลายเป็น prop ตกแต่งบ้านเราแล้วเดี๋ยวขอไปหาของด้วยอืมของเอาไว้แค่นี้ละมั้งอืมผมไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าถ้าเอาไปเยอะไปตายถ้าเราเอาไปหมดเนี่ยเราจะได้ตายแล้วเราจะได้เอามีของเหลือกลับไปได้ Sea Serpent ผมไม่รู้นะเลือดเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆมันฆ่ายากเหมือนกันแหละเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบกึ่งปลากึ่งมังกรกึ่งงูทะเลอะเออง่ายๆมันเป็นงูทะเลคือถามว่าทำไมเมื่อวาน warp เลยอะโหขี้ขลาดเหรอไม่ไหวอะจริงคือไม่ไหวจริงๆคือยังไม่พร้อมเลยอะมันคือบ้าน ซึ่งวันนั้น เมื่อวานเราเดินไปฝั่งนู้น เราก็ต้องเดินมาฝั่งนี้ อืม ผมยังคราฟ dragon bone sword ไม่ได้ เพราะว่า ผมต้อง มีนั่นก่อน wither bone ก็คือกระดูก Wither ซึ่งกระดูก Wither มันก็หาตามได้จากรังมังกรได้ แล้วก็พวก Nether แล้วก็ตามหีบ ไฟป่ามันไม่ยอม มีวานอยู่ฝั่งนู้นนี่วะ ฝั่งเรา ผมต้องถือธนู ธนูเป็นสิ่งที่ ผมว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าเราสามารถยิงมันจากระยะไกลได้ มันอยู่แถวๆเนี้ย เออ เรามาใกล้ๆแล้ว เราต้องวางระวังอัศวินด้วย กระโดดมั่วอะไรเนี่ย โคตรลนอะ เราควรอยู่แบบ ที่ที่แบบไม่ต่ำมากไม่สูงมาก คือที่กลางๆ เพราะว่าถ้าอยู่สูงไป ซีสเปซมันก็จะกระโดดมางาบหัวเราได้ ข้างในแกะเต็มเลย มันมีพวกเมดูซ่าเยอะมากๆเลยแน่ๆ มันอยู่ไหนวะ เอาไม้มาก่อน เรือมาตอนนี้อีก โอ้ บู โอเค เรือไปฝั่งนู้นละ มันอยู่ไหนวะ หรือว่ามันลงทะเลไปแล้ว ลงทะเลไปแล้วนี่แย่นะ แต่นั่นน่ะ ปราสาทเมดูซ่ามันมีก่อก้อนเยอะมากเลย ครับไม้มาให้หมดเลย ตอนนี้ผมกลัวมาก ผมกลัวตายเออ จริง อีกอย่างผมไม่มี Ender Pearl ถ้ามี Ender Pearl ผมก็คงแบบ ว่ามันจะลงน้ำไปแล้ววะ ขอเพิ่มแสงแป๊บนึงนะ ผมไม่อยากเข้าไปในปราสาทกอก้อน ผมกลัวโดนลุมตาย เฮ้ย มันจะเป็นไปไม่ได้ มามา เฮ้ย มันเจอแล้วดิ แต่ทำไมไม่เจอวะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ มันคงเป็นไปได้แหละ คือมึงหนีไปงั้น อย่าหล่นนะไอ้เหี้ย อืม อยู่ไหนวะ ให้มันประจักษ์ไปเลยว่า กูเก่ง อืม เหี้ยเอ้ย นี่ขวา เอ้า อ๋อ ตัดไม้แล้วมันล้มทั้งต้นเลยเหรอวะ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้ แต่ประเด็น Sea Serpent มันไปไหนวะ ผมชักประมาทละ ผมกลัวมันอยู่แถวๆนี้มันแบบซุ่มยิง ซุ่มเจาะไอเย็นผมอะเห็นแล้ว ไอ้แกะ ใช่เหรอ ถ้า Sea Serpent สองตัว ผมตายดิ ตรงนั้นอะมันต้องมีสักตัวเว้ย เราจะไม่ยอมแพ้ วันนี้เรามาถึงที่มันละ ตัวอะไรอยู่ สวินอยู่ข้างล่าง อาเชอร์ อย่าบอกว่ามันไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูหนาวอะจริง โคตรขนลุกเลยตอนนี้ เหมือนอยู่ในเกมสยองขวัญอะไรอย่างงี้เลยเริ่มกลัวแล้ว รู้สึกกลัวมากรู้สึกสยองขวัญเหมือนกูอยู่ในที่ Predator อย่างเงี้ยเออมันเป็นไปไม่ได้ดิ มันถล่มเมื่อกูยิงอย่างนี้ตาย ตาย ตายอย่างเดียววางไม้เออ โอ้โห เล่นซะขนตูดลุกเลย ใกล้มืดซะด้วย ทำไงดี เออ เวฟไว้ไว้ตรงนี้ มันไม่จริงดิที่มันจะหายไปอะ ผมชักแบบตังหงิดใจแล้ว ชัก ชัก คือตอนนี้ผม คือยังไงดีวะ มันแบบ มัน มันแบบ เอ้ย ยังไงอะ มัน มันตังหงิดใจแล้วอะ ว่ามันหายไปไหนอะ มันจะหายไปได้ไงวะ ไม่ไหวแล้ว ผมนอนก่อน โห ตอนนี้ต้องเอาบล็อกไปแล้ว ตอนนี้ คือเราไม่ใช้ไม้แล้ว เอาดินไป อืม เอาดินมา โอเค เหมือนอยู่ในเรื่อง Predator อะไรอย่างนี้เลย ผมจะพิมพ์ไว้มั่วๆเลย ไอ้แกะพวกนี้ไม่ใช่ มันเป็นแค่แกะเฉยๆ แต่ Sea Serpent น่ะมันหายไปไหนนั่นแหละ นี่คือร่องรอยที่มัน เกือบฆ่าผมได้ ต้องตามล่าหามันให้เจอ ถ้าผมหามันไม่เจอผมนอนไม่หลับแน่วันนี้ จริง แบบในใจคิดถึงแบบ Sea Serpent หรือว่าออกทะเลไปวะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ที่มันออกทะเลไปแล้ว ไม่เจอนะ ตัวอะไรอะ มีบล็อก เออ ตาย โอ้โห ฆ่ามันได้แล้ว โหใจผมเต้น โหกระตุกเลย โอ้โห เป็นไงแล้ว ไอ้น้อง กูฆ่ามึงได้แล้ว ไอ้ ไอ้หน้ากระจอก คิดจะมาสู้กับพี่มันช้าไปอีกพันปีไอ้น้อง เออ พอถึงพันปีมันก็ฆ่ากู โอ้โห ผมฆ่าได้แล้วหนึ่งตัว ผมแขนสั่นเลยตอนนี้อยากเปิดกล้องให้ดูมากเลยเพราะ มือสั่นไปหมดแล้วอ่ะ อุ๊ย ม้าน้ำ หรือว่าม้านิลมังกรวะ ช่างมันมันจะเป็นตัวอะไรก็เถอะ แต่ตอนนี้ เยี่ยมมากเลยกาย นายสามารถฆ่า Sea Serpent ตัวแรกของ ซีรีส์นี้ได้ แล้วก็มังกร ตัวอะไรวะ อ๋อวาน อู้ตกกระจายหมดนึกว่ามีสองตัว โห ผมโคตรนั่นเลยอะ ตอนนี้คือสั่นทั้งตัวแล้วตอนนี้ ผมจะมาสำรวจ อี พี หน้าแล้วกัน เพราะตอนนี้ก็จะยี่สิบนาทีแล้ว โห เป็นไงครับ ผมไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังครับ ถึงพวกคุณจะไม่ได้ดูผมฆ่ามังกร แต่คุณได้ดูผมฆ่า พญานาคทะเลครับ โอเคก็วันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์ และ ซับสไครบ์ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจและ คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เสียงกระตุกมากเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย